อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ TS Online Mobile นะครับ ถ้าวันนี้มีไออะไรบ้างก็ขอโทษด้วยนะ พอดี <laughs> คอผมกลับมาเริ่มจะอักเสบอีกแล้ว <coughs> โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมา เหมือนว่าเป็น guideline ว่าประมาณว่าวันแรก สิ่งที่เราควรทำอะไรบ้าง ผมก็อาจจะผมจะพยายามเก็บให้หมดแล้วกันนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ พอเราจริงๆมันก็เป็นพูดมาหลายอันแล้วแหละ แต่ว่าจะรวมๆแล้วกันนะ อย่างแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเกมนี้มันมีระบบออฟไลน์อยู่นะครับ ต่อให้เราออฟไลน์แล้วก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่นะครับ เช่นเนี่ย พอผมออนไลน์เข้ามาปุ๊บเสร็จป่ะ มันจะบอกว่าผมเนี่ย ผมมี อี เอ็กซ์ พี ออนไลน์อยู่เท่านี้ ถ้าผม ถ้าผมจะเอาฟรีๆอ่ะ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของจาก สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ถ้าผมเอา อี เอ็กซ์ พี ถ้าผมแบบไม่อยากไม่อยากเสียอะไรเลย ไม่เสียตังค์อะไรเลย ผมใช้ ห้าสิบ ผมจะได้กลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งของของ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าถ้าผมจ่ายเป็นเงินในเกม อ่ะ ผมจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมจ่ายเป็นเงินมสิบห้า ผมจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู ปึ๊บ อัพ นะครับ <coughs> ผมก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นั้น แล้วมันก็จะหยุดนับเขา ผมจะเพราะว่าผมออฟไลน์ไปนี่ครบละ โอเค ต่อไป อีกอย่างหนึ่งคือเกมจะมีการระบบ ขอโทษนะครับขอไอ้ <coughs> มันจะมีระบบออนไลน์เป็นนาทีนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ออนไลน์เป็นนาทีเดี๋ยวสู้วะ เออ ออนไลน์เป็นนาทีแหละนะครับ เนี่ย ออนไลน์สิบนาทีก็จะได้รับเทพอะไรพวกเนี้ย <coughs> นี่คือของแจกรายวันที่เราจะได้อยู่แล้วนะครับ ขอโทษ <coughs> ขอเยอะมาก ก็เดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะ และอีกอย่างหนึ่ง พอเราเข้าเกมมาวันแรกนะ ผมว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยก็น่าจะให้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ให้มันใจร้ายเกินไปนะ ในความคิดผมนะ ผมว่าเขาก็ต้องแจก อย่างที่ผมเคยบอกวันแรกอะที่เข้าเกมมา จะมีไช่เหวินจีแจกไว้ก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยา อี เอ็กซ์ พี อัดอัดขุน ซึ่งกดไปแม่งก็เหมือนไม่เพิ่มอะเพิ่มคงเพิ่มไม่กี่เวลหรอก เพราะว่ามันแค่สองเม็ด เม็ดหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเองโคตรน้อยเลย อันนี้เป็นใบเปิดการ์ดนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกที แล้วก็ อันนี้เป็นปลาตัวยาวแบบเติมเลือดเจ็ดวันนะ ถ้าผมจะไม่ผิดเจ็ดวันนะ เจ็ดวันนะครับ คือโปรแกรมที่ผมอ่านเนี่ย อาจจะเห็นเมาส์ต่ำกว่าของจริงนะ ถ้าเห็นเมาส์ผมชี้ตรงไหน คือคิดว่าผมขึ้นไปสูงกว่าเดิมหน่อยนึงอะนะ แล้วก็จะมีเงินแถมมานะครับ แถมมาก็โคตรน้อยเลย <laughs> ต้องบอกจริงๆว่ามันน้อยจริงๆนะ ก็เนี่ย อย่างแรก เพราะฉะนั้นวันแรกสิ่งที่คุณได้มาคือไต้หวันจีตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกเลย แรกเริ่มมา แล้วเซิร์ฟเวอร์มันจะมีแจกทองอยู่นิดหน่อย นะครับ ผมว่ามันมีแจกทองอยู่นิดหน่อย <coughs> มันมีแจกทองอยู่นิดหน่อยแน่นอน นะครับ แล้วช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าเราเป็นสายฟรีด้วย ไม่ได้เติมตังค์มากขนาดนั้น ที่แบบมาถึงสุ่มคุณได้ขุนเลยอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ใช้ไต้หวันจีไปก่อน คุณสามารถใช้ได้ยัน สามสิบสี่สิบ ก็ไม่มีปัญหา เป็นตัวที่ยังใช้เก็บได้สามสิบสี่สิบห้าสิบ ยังได้อยู่นะครับ ยังเป็นตัวที่ดีอยู่ นะ อย่างแรกสิ่งที่คุณควรต้องทำคือ ก่อนที่จะปรับอะไรทั้งสิ้นนะ สิ่งแรกที่เราควรทำคือ เราต้องเซตไวเราให้พอให้ให้ได้พอๆกับขุน <coughs> ไต้หวันจีเนี่ย มาดูมาดูก่อนนะครับ ว่าไต้หวันจีดียังไง ไต้หวันจีเนี่ยมันจะมี skill อยู่ครับ skill ของเขาก็คืออันแรกคือธนูไฟ ธนูไฟ ซึ่งเป็นธนูที่เป็น เป็น skill ที่เราเอาไว้เก็บเลเวลดีมากนะครับ ต้องบอกว่าเอาไว้เก็บเลเวลดีมาก คือธนูไฟ อันที่สอง อันที่สองคือ มันเป็น skill combo ได้นะ แต่ผมจำไม่ผิดเป็นของไฟ เป็นเป็นท่าโจมตี hit attack อืม อันนี้เป็นเวทนะ อันนี้สามารถ combo ได้ แต่ว่าเขาไม่ใช้ก็หรอก เพราะว่าไต้หวันจีมัน INT มันมากกว่า attack นะครับ แล้วก็ ไอ้ท่าเนี้ย ถ้าเอาไว้ใช้ยิงเดี่ยวๆมันก็พอได้อยู่ แต่ถ้าเอาไว้ใช้ ไอ้ นี่สรุปว่าใช้อันนี้แหละ ดีสุดแล้วนะครับ แรกๆมันจะไม่ค่อยมีมีดอะไรมีมาก ผมแนะนำให้อัพธนูไฟก่อนนะครับ อัพธนูไฟให้เป็นสิบก่อนเลยนะครับ ใช้ เอส พี สิบห้า เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้น้อยมาก อ่ะ แล้วเวลาตอนเล่นคุณมาถึงเลเวลแรกๆ สิ่งที่คุณทำแรกๆคืออะไรนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุอะไรก็แล้วแต่ครับ คุณพยายามอัพธนูไฟให้ได้ก่อน ถ้าคุณเล่นธาตุไฟ คุณอัพธนูไฟก่อน ช่วงตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสามสิบมันรีได้อยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ หรือถ้าคุณจะรีตอนนี้ก็ได้ เนี่ยใช้แปดสิบเก้าทองเองนะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีทองเก็บไว้ทองพยายามอย่าใช้เล่นนะครับ มันจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นก่อนจะรีอะไรคิดให้หนักๆ คือช่วงหนึ่งถึงสามสิบอะเราสามารถรีได้อยู่แล้ว มันไม่ไม่ใช่ปัญหา เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเล่นธาตุไฟ คุณอัพธนูไฟ คุณเล่นธาตุลม คุณอัพธนูไฟก็ได้ คุณอัพ คุณเล่นธาตุน้ำ คุณอัพธนูไฟได้ แต่ถ้าคุณเล่นธาตุดิน หรือว่าคุณอะไรอื่น คุณมาอัพ skill นี้ให้ได้ นะครับ skill ลดดีด อันนี้จะมีผลเหมือนกัน เหมือนกับ skill นี้ยิงสามเป้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะใช้ เอส พี เยอะกว่าคือ ยี่สิบสอง วิธีดูว่ามัน combo ได้คือนี่นะครับ ถ้ามีตัวแดงๆนี่อยู่แปลว่ามัน combo ได้ skill ไหนที่มีแดงๆอยู่ ไม่มีนะนี่เห็นไหมดูดูนี่นะหนึ่งอันนะ อ่าเห็นไหมเนี่ยนะครับ ที่เมาส์ผมวงวงไว้อยู่นี่ นี่คือได้นะครับ อ่ะ สิ่งแรกที่เราจำเป็นก็คือจะมี skill ธนูไฟกับ skill รถดีดนะครับสองอย่าง ถ้าคุณเป็นลมคุณเลือกได้ว่าคุณจะเอาอันนี้หรือธนูไฟ แต่ผมแนะนำว่าให้เลือกธนูไฟ ถามว่าทำไมให้เลือกธนูไฟ เพราะว่าธนูไฟเรา up ถึงไวกว่า อย่างแรกใช้แต้ม skill น้อยกว่านะครับ อย่างที่สอง อย่างที่สองคือ ไช่เหวินจีเป็นธาตุไฟครับ ตัวมันโจมตีเป็นไฟ เราก็ใช้เอาธนูไฟด้วยเหมือนกันดีกว่า เพื่อที่ว่าเราจะโจมตีเป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาเจอธาตุลม เราจะยิงง่ายกว่า สะดวกกว่า พยายามหลีกเลี่ยงมอนธาตุน้ำนะครับ โอเคนะ อ่ะ อย่างแรกแล้วสิ่งที่ต้องทำยังไงก็คือ มาดูกันนะครับไต้เหวินจีเนี่ย ผมไม่ ไต้เหวินจีเนี่ย คือตอนแรกอะ speed มันอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าๆนะครับ speed สามสิบกว่าๆจะถือว่าสูงมาก เมื่อเราเริ่มต้นเกมใหม่ๆ สักประมาณเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งเนี่ย เราไม่มีทางที่จะได้ speed สามสิบเก้าเป็นไปไม่ได้ กว่าจะมาทำ speed สามสิบเก้าได้ก็เกือบปาไปเลเวลยี่สิบแล้วนะครับ นะ เพราะฉะนั้นทำยังไงดีล่ะ มันถึงจะใช้อันนี้ได้อะสมมุติว่าผมจะขอถอดของตัวผมก่อนนะ สักครู่นะครับ อ่า อันนี้มันเป็นของ INT นะ ไม่มีไม่มี speed นะเดี๋ยวผมจะถอดของที่เป็น speed ออกก่อนนะครับ โอเคนะ โอเค อันนี้เป็นไอของโบอินที่ผมยังไม่ยังใส่ไว้อยู่นะ แล้วก็ อ่า อันนี้บวก speed ขอถอดออกนะครับ โอเค speed ผมตอนนี้เหลือ ห้าสิบเก้าแม่งก็ยังเยอะอยู่ดีอะ <coughs> คือถ้าจะไม่ผิดผม up speed หรือเปล่าวะ เออเหมือนผมจะ up speed นี่แหละ <laughs> มันมันก็เลย มันก็เลยเยอะ มันก็เลยเยอะขึ้นมาหน่อยนะ อ่ะ สมมุตินะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเป็นห้าเก้านะ โอเค เดี๋ยวผมขอมาทำให้เหวินจีก่อน สมมุติว่า สมมุติว่าผมกำลังทำให้มันไล่ขึ้นมาทันกันนะ ขอผมดูสักครู่นะครับ ว่ามันมีของอะไรที่ใส่แล้วทำให้ผม combo กันได้ไหม อ๋อ นี่มันของเลเวลยี่สิบ อืม โอเค รองเท้า ขอหารองเท้า speed ที่มันไม่ถึงเลเวลยี่สิบแบบนะ โอเค เก็บ ห้าสิบเอ็ด อ่ะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเก้า อ่า ต่อไปก็ เซต อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูนะ ตึ๊บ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  อ่ะ มีเซตบอทก่อนทีหนึ่งนะครับ จำไม่ได้แล้วเซตอะไรไปยังไงบ้าง ไม่เล่นนานเกิน อ๋อ นี่มันของคน อ๋อ เดี๋ยวนี้มีให้เซตเป็นของตัวตัวไปเลยเหรอ โอ้โหดจัด อันนี้ของผมนะครับ ก็จะเซตธนูไฟครับ ขี้เกียจเซตเยอะครับ เซตอย่างนี้ไปก่อน หยาบๆโลนๆไปนะครับ โอเคครับ <coughs> อ่า ต่อไปแล้วผมจะออกให้ดูก่อนนะ พอเราพยายาม คือเอ้ยตอนแรกที่ผมบอกคือใช้เหวินจีมันจะประมาณสามเก้าใช่ไหมครับมันโหลดนานเนาะ มันสามเก้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะช้ากว่าใช่ไหมครับ ผมแนะนำอุปกรณ์ตัวช่วยอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ค่อนข้างจะ easy เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมหาก่อน ไม่รู้มันยังอยู่ป่ะ มันอยู่หมดไหนวะ อ๋อ เจอแล้ว ขอหาสักครู่นะครับ ไม่ได้กดเข้ามานานมากเลยนะ เออ จุ๊บตึ๊บ อ่ะ นี่ ไออันเนี้ยครับ มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น สำหรับผมอ่ะ มัน สมมุติตอนแรกใช่ไหม ผมไว สมมุติผมไวสักสิบ อ่า เริ่มต้นมาผมไวไม่ถึงสิบ หกสิบ ไส้เหวินจีไวไซสามสิบใช่ไหม ผมก็จะซื้อไอ้นี่มาที่อันหนึ่ง สามสิบนะครับ เพื่อมาใส่ไอ้ไส้เหวินจี มันจะได้ห่างกันไม่เกินสิบนะครับ ทำให้มัน combo ง่ายตอนเก็บ quest เก็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวก แล้วหลังๆเราก็ค่อยๆ up ของ up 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 ของว่าเราค่อย up ไวตามมันหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ใส่ชุดไวให้ตามมันทันอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนไส้เหวินจีก็ที่ใส่ถ่วงนี่อยู่แรกๆอาจจะใส่ชุดอิน หลังๆก็พอเราเริ่มไวพอๆกันเราก็เริ่มอาจจะแบบ ใส่เริ่มหาชุดไวให้มันใส่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อตอนที่ถ่วงน้ำหนัก คือปรับให้มันไวเข้ากันอ่ะ แต่แต่ไอผมต้องบอกก่อนว่าไอลูกตุ้มเหล็กเนี้ย มันอยู่ไม่ถาวร มันมีโอกาสแตก แต่ว่าระหว่างนั้นน่ะ ผมว่ามันเพียงพอที่ทำให้เรา เลเวลทันได้นะครับ ก็คือใช้แค่สิบเก้าทองเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนั้น นี่คือเทคนิคถ้าเราจะเล่นแบบรีบๆเลยนะครับ ตอนแรกๆนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะออกไปตีมอนให้ดูนะ อ่ะ แรกๆ แล้วพอเราปรับไวใช้เหวินจีอะไรเรียบร้อยปุ๊บ เราก็วิ่ง quest ได้เลยครับ quest แรกๆ ช่วงประมาณหนึ่งถึงสิบห้าจะเป็น quest แบบ easy easy หน่อยนะ จะไม่ค่อยแบบมีอะไร ผมว่าผมมาผิดที่ นี่มันค่ายทหาร อ่ะ ผมมาป่าศิลานี่ก็ได้ครับ ตัดศพเดินออก โอ้ฉลาดแท้ อ่ะ นะครับ เราก็จะมาเดินอ่อย สมมุติเรามาทำ quest แถวนี้นะ ช่วงแรกๆนะครับ เนี่ยเราก็ auto ปุ๊บ อ่ะเห็นไหม มันก็จะยิงอย่างเงี้ย ถ้าเราหาจุดที่มันเป็นสามตัวได้นะครับ มันก็จะไวขึ้นนะครับ มันก็จะไว มันก็จะไวขึ้นมากเลย อย่างเงี้ย อันนี้คือมันยิงกัน ถ้ามันยืนกันอย่างเงี้ย คือจุดตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยน่าอยู่ เพราะว่า มันยืนเรียงกันไม่ดีแบบเนี่ยต้องดูว่าตัวที่มันวิ่งมาชนเราอะไรเงี้ย ว่ามันเป็นฟอร์ไหนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นตัวเดียวอะไรเงี้ย คือถ้ายืนรอมอนชนน่ะมันจะดีกว่าแต่ถ้าเป็น closed beta วันแรกอะ ที่เปิดอะคุณลองคิดดูดิคนมันก็แบบ คนมันมันเดินกันอยู่แล้วอะนึกออกไหมมันจะเป็นสภาพอย่างเงี้ยคือมันจะแย่งกันจริงอะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ เนี่ยง่ายๆครับ เราก็เปิดการเวล แรกๆเราก็อยู่ประมาณเนี้ยเวลไปทำ quest ไป มันก็จะยิง speed มันใกล้กันเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ พอเราเล่นไปเรื่อยๆสักสิบห้ามันก็จะต้องข้ามสะพานเราก็ไปหาตี้ข้ามให้ได้หรืออะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะครับหรือไม่ก็ฟาร์มเวลไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราฟาร์มเวลมันจะมันจะมอนมันจะอยู่ถึงประมาณแค่มัน ยี่สิบกว่าๆนะครับมันถึงประมาณยี่สิบกว่าๆเราก็จะเริ่มสู้แบบค่อนข้างจะลำบากละ เพราะว่ามอนมันเลเวลน้อยเกินนะครับฝั่งนี้ถ้าเรายังข้ามสะพานไม่ได้นะครับ มอนจะยังแบบเลเวลน้อยเกินเราจะสู้ลำบากนะครับ แล้วทำยังไงล่ะทีนี้เมื่อเราสู้กับมอนมันลำบากใช่ไหมเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย เนี่ย เอส พี มันจะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีปลาโต้เย่านะ เอส พี เรามันจะไม่เติมเองเห็นไหมครับ มันจะมันจะไม่เติมเองเห็นไหม เนี่ยแหละคือข้อเสียของ ของคนที่ไม่มีปลาโต้เย่านะครับมันจะลำบากตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องเติม เอส พี ให้มันนะครับ ใช้ไหนวะใช้อันบนล่างกลาง อันบนไม่ใช่อันบนเซต โอเคเต็มละ อ่ะเนี่ยแรกๆเราก็จะวิ่งอยู่โซนนี้เพราะเราจะมาตรงข้างล่างเนี้ยเราจะมาตรงเนี้ยไม่ไหวนะครับเพราะเรายังข้ามไม่ได้ถ้ายังข้ามไม่ได้ผมแนะนำเลเวลสำหรับคนเลเวลยี่สิบกว่าๆนะครับ พอคุณสักประมาณสิบแปด สิบเก้าผมมั่นใจว่าหาเพื่อนสักคนหนึ่งก็ได้หรือสักคนหนึ่งอ่ะมันจะมีจุดที่ทำให้ เราข้ามไปเวลอีกจุดหนึ่งได้นะคือประมาณจุดนี้ นะผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะได้ป่ะนะแต่ว่าปัญหาคือเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำแรกๆไอ้ wave เนี้ยไม่ยาก ต้องบอกก่อนว่า wave เนี้ยไม่ยาก ไอ้ wave ต่อไปเนี่ยจะลำบาก จะลำบากละ wave ต่อไปนี่คือจะเนี่ยไอ้ wave เนี้ย จะเหนื่อยหน่อยละ แต่ว่า ใช่เหวินจีแรกๆมันจะค่อนข้างแบกเราดีเลยนะ แบกเราดีเลย เนี่ย โอเค พอคุณข้ามมาได้ช่วงเนี้ยคุณก็สามารถเก็บเลเวลตรงเนี้ย ตรงเนี้ยได้ถึงสามสิบกว่าเลยอะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเราควรเซตให้เราโดดช้ากว่านะอันนั้นเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวตอนปิดนะ มันจะให้ อี เอ็กซ์ พี คิด อี เอ็กซ์ พี พอตอนปิดอันนี้เลเวลเฉลี่ยมันรวมกันแล้วมัน เห็นไหมมันเลเวลยี่สิบเก้าพอเลเวลเฉลี่ยกับตัวนี้ถ้าเป็นจีสิบแปดนะครับมันก็เลยไม่ค่อยคอมนะโอเคนะครับ อ่ะขอ ต่อไป พอคุณเลเวลยี่สิบแล้วมันจะเป็นยังไง พอคุณเลเวลยี่สิบอย่างแรกที่คุณควรจะสนใจคือไอ้นี่ ผมเคยบอกคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามันเอาไว้ดูขุนได้นะครับไว้หาขุนไว้รีหาขุนอะไรก็แล้ว แต่ว่าแรกๆอ่ะคุณยังอาจจะยังรีหาขุนไม่ค่อยได้ เพราะว่าวันแรกๆอ่ะคุณยังไม่มีแต้มนี้ ไอ้แต้มที่ได้จากการย่อยขุนน่ะคุณยังไม่มี เพราะฉะนั้นคุณยังไม่มีตำราขุนพอที่จะไปย่อยมันได้ได้ขนาดว่ามีมีถึงแบบสองหมื่นกว่า วันแรกๆ ถ้าคุณไม่เปิดแบบแพ็คเก้าร้อยอะนะ คุณก็ยังคงมีไม่พอหรอก ผมก็แนะนำว่าให้คุณค่อยๆเก็บสะสมไป เปิดฟรีวันละ เก้าพัน อันนี้ไปก่อนหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปทำไปก่อน ค่อยๆเก็บอย่าไปรีบนะ ถ้าคุณไม่เติมตังค์อย่าไปรีบ มันเจ็บนะครับ ก็ดูๆไปก่อนนะ ถ้าถ้ามันมีของดีๆ อะไรซื้อได้ก็ซื้อไว้ก่อน ถ้าซื้อไม่ได้ก็ ถ้ามันมีสร้อยที่ตัวที่เอาก็ซื้อไว้ก่อน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอา เพราะนี่มันสองหมื่นก็ปล่อยไปก่อนนะครับ แต่อย่างแรกคือต้องพยายามเข้ามาดูร้านค้าพวกนี้ ถามว่าทำไมถึงต้องมาดูร้านค้าพวกนี้ ไอ้วันแรกอาจจะยังซื้อไม่ค่อยได้หรอก แต่ว่าดูดูไว้ เผื่อว่ามันจะมีของที่เป็นธาตุเรานะครับ พยายามดูทุกวันนะครับ แม้จะไม่รีมันก็ดูทุกวัน อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอะ เตียวเลี้ยว ใช่ไหม ถ้าผมจำผิดเป็นเตียวเลี้ยวนะครับ แล้วเนี่ยมีสร้อยมันแถมมา อ่า ถ้าคนเล่นธาตุไฟใส่ตีเดียวเนี่ย โอ้จัดคู่ได้เลย แต่ว่าร้านนี้มันจะหนักหน่อย มันจะแพงกว่าร้านข้างบนเท่าตัว แต่ว่าเรทแรมันจะสูงกว่า นะ เนี่ย อย่างแรกคุณก็ดูชุด เฮ้ย เราเล่นธาตุลมอ่ะ เราต้องหาธาตุลมอะไรอย่างเงี้ย ผมเล่นสมมติผมเล่นธาตุลมตอนนี้ผมเลเวลสามสิบแปด ผมก็ดู โอ้ นี่โคตรเจ๋ง เลเวลยี่สิบใส่ได้ธาตุลมอ่ะ ซื้อ โอ้ หมวกเลเวลยี่สิบธาตุลมใส่ได้ บวก INT ลด attack หนึ่ง ซื้อ อ่ะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีของใส่เพิ่มมากขึ้น ปรับ อ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้ มันก็ทำให้เรายิงแรงขึ้น แล้วก็ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆ สักประมาณ สักยี่สิบกว่าๆยี่สักสิบสิบห้าสิบจริงๆสักยี่สิบสามสิบกว่าๆก็ผ่านผ่านตรงตรงนั้นคนเดียวได้แล้ว ถ้าเรามีขุนดีๆอีกตัวหนึ่งอะนะ มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะ พออย่างที่ผมบอกอะวันแรกวันที่สองวันที่สามคุณก็อยู่มันตรงเนี้ย แล้วก็ขยับขึ้นไปข้างบน มันจะมีออกไปข้างบนนั่นอีกก็เก็บได้มาสามสิบสี่สิบนะครับ เก็บได้ประมาณสามสิบสี่สิบ จริงๆถ้าสามสิบเรามีขุนดีๆหน่อยหรือใช่ขุนจีอย่างเงี้ย หาตี้เพื่อนสักคนหนึ่งมันก็ผ่านได้แล้วแหละ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น โอเค ต่อไปผมเปลี่ยนใช้กวนอูนะ ผมจะพาไป พอเรามาเก็บเลเวลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อย่างที่ผมบอกก็คุณต้องพยายามดูตรงตะกี้ดูตรงที่ผมบอกเลยนะ ไอ้ตรงที่ ไอ้พวกไอ้เนี้ยต้องดูต้องดูจริงๆนะครับ ดูทุกวันเลยนะ พยายามดูทุกวันเลย เพราะว่าวันแรกๆเรายังไม่มีแต้มแรกแต่ถ้าคุณเป็นสายเปย์คุณเปิดไอ้พวกแพ็คเก้าร้อยคุณแบบตัวที่คุณไม่พอที่คุณไม่ชอบคุณเอามาย่อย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 คุณมีตังทองเหลืออีกเป็นพันคุณจะกดรีหาขุนเลยก็ได้ ไม่มีใครว่าอะไรครับ ดีครับไวสำหรับคนไวนะสายไว สายไวที่แท้ทรูนะ อ่ะต่อไปผมจะมาข้ามข้ามดูดูสะพานตรงนี้นะครับ สะพานตรงนี้เดี๋ยวผมต้องปรับความไวให้เข้ากวนอูก่อนโทษทีนะ เดี๋ยวมันจะไม่คอมโบนะครับ ขอถอดสักครู่ เอ่อ ตะกี้ผมต้องใช้ดูความไวกวนอูก่อนนะเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดผมต้องใส่รองเท้า นี่รองเท้าเลเวลสิบห้า เท้าเลเวลยี่สิบเพิ่ม attack แล้วก็ มือลม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบเจ็ดได้อยู่ อ่ะ อันนี้คือผมเคยผ่านไปแล้วแหละ แต่ถ้าเลือกอันนี้รู้สึกจะสู้ปะ อ่ะเนี่ย มันก็จะค่อนข้างจะดุดุดุหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้กดอูผมจุติแล้ว มันก็เลยแบบดู easy easy นิดนึงนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ พอข้ามมาถึงอย่างแรกก็พยายามเปิดเมือง เดินเข้าเมืองไป safe safe ก่อน ให้มัน ขึ้นแผนที่อย่างที่ผมเคยบอก ให้มันขึ้นแผนที่อย่างเงี้ย ขึ้นว่าเมืองนี้เราเคยเข้าแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เข้ามาในเมืองก่อน ปึ๊บ ให้มัน save ว่าเราเคยมาเมืองนี้นะ นี่ก็เป็นเมืองพกผ้าเหลืองนะครับ มันก็จะ fight fight กันนิดนึงนะ อ๋อผม set bot ไว้ bot มัน auto set ไว้ให้ ใช้ skill นี่ เนี่ยพอเราสู้ชนะเราก็ได้เข้าเมือง เมืองนี้ก็จะมี quest อะไรนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับพวกพวกผ้าเหลืองนะ เป็นเมืองที่มีสำคัญเหมือนกันนะ เปิดไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วันแรกก็จะประมาณนี้ แล้ววันที่สอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนฟาร์มหาเงินน่ะ อย่าลืม อย่าลืมนะครับ วันแรกพยายาม วันแรกพยายามไอ้ไอ้การ์ดเนี่ยไม่ไม่ต้องก็ได้ แต่คืออย่างวันแรกวันหนึ่งต้องให้ได้นี่ ต้องให้ให้ได้เปิดกาชานี้ให้ได้นะครับ ผมพูดไปก็กลัวมันจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วบางที เพราะว่าคนที่ไม่เคยเล่นมันจะ detail มันจะดูเยอะไปอ่ะ มันจะดูปวดหัวเนี่ย แต่ไอเศษที่ผมบอกตะกี้คุณจะได้จากอันนี้แหละ อุ้ยกดผิดกดผิด คุณก็จะได้จากอันเนี้ย พอย่อยอันหนึ่งก็ได้สี่พันเห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าถ้าคนมีตังค์แบบมาถึงตอนแรกๆสายเปย์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เขาแจกหนักๆอะไรเงี้ย มาถึงคุณจัดนี่เลยก็ได้ จัดไอ ไอเซตเนี่ยเซตเก้าร้อย ได้สิบตัวสิบตัวคุณย่อยไปมันก็ได้เท่าไหร่วะ สิบตัวก็นะสิบตัวคูณสี่พันไปดิสี่หมื่นกว่า ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ คุณก็รีหาขุนได้ตามอัธยาศัยของคุณนะ นะคุณอันนี้ก็อันนี้คือถ้าคนที่เล่นอ่าไอ ไอ จงหวนอะไรสักอย่างหนึ่งของของในเว็บอะมันจะมีอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันตะเกีย มันจะเปิดได้ขุนนะครับ มันจะเปิดได้ขุนเหมือนกัน ผมถึงว่าถ้าคนที่เล่นกิจกรรมนี้อย่างน้อยคุณก็ได้ คุณคิดไว้เถอะว่าอย่างน้อยคุณก็ได้ไอ้นี่สี่พันนะ ถือว่าโอเคไม่เสียหายอ่ะต่อไป ไอ้การ์ดตะเกีย แล้วก่อนพอดีมันปลด achievement ขอดูแป๊บ โอเค อ่ะ ตะเกีย พอ พูดถึงไหนแล้ววะ อ่ะ ตึ๊ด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  อ๋อพูดถึงการ์ดนะครับ การ์ดขุนพลตะเกียดียังไงนะครับการ์ดขุนพลพวกเนี้ยไอที่เปิด เก้าพัน อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีถ้าเล่นกิจกรรมจงหยงจะมีการ์ดให้เปิดไอพวกการ์ดพวกเนี้ยนะครับ มันทำมันมันจะเป็นแบบ เนี่ยมันเอาเป็นเซตเนี่ยครับเซตบวก status นะครับ มันเป็นเซตบวก status คือ ถ้าเรามีการ์ดครบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปลดล็อก status และสามารถ up level ได้นะครับเช่นสมมุติว่าคุณมีการ์ดอันเนี้ย เล่าปี่มั้ง เล่าปี่ โจโฉเล่าปี่ แล้วก็ อ่า ซุน ซุนกวนเออนึก ชื่อไม่ออกนะครับ อ่ะถ้าคุณมีสามตัวเนี้ย มันบอกว่าคุณจะได้ปลดคุณจะได้ปลดปลดฉายานะครับ อ่าโจมตีเวทหนึ่งอินหนึ่งโจมตีหนึ่ง ป้องกันหนึ่งอ่ะแล้วเวลาจะใช้เราก็กดติ๊กใช้นะครับรู้สึกมันจะใช้ได้ทั้งหมดสามฉายามันก็จะเอาไว้บวก status เราบวกทั้งเราทั้งขุนนะครับ คือมันเป็นระบบที่เอาไว้ เอาไว้ ช่วยบวก status ค่าสถานะได้นะแล้วถ้าเราได้การซ้ำหรืออะไรเงี้ยได้ได้ซ้ำอีกรอบนึงมันก็จะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามอะไรก็นะขึ้นขึ้นไปนะครับก็แล้วแต่การสุ่มนะครับถ้าเงินไม่เหลือก็อย่าไปเล่นนะครับเปลืองนะครับเปิดวาละอันพอแล้วนะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่ทำสิ่งที่ควรทำก็คือเก็บอันนี้ให้ได้ทุกวันนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอภาษาไทยมาจะเข้าใจเองนะครับ พยายามเก็บให้ได้ทุกวันเพื่อให้ได้ตาคูณสอง เพราะเวลาเราใช้ตาคูณสองอันเนี้ยตาตาเทพใหญ่เนี่ย เอาไว้ใช้กับพวกเทพพวกนี้ซ้อนกันได้อีกทีหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี จะเยอะนะครับทำให้เก็บเลเวลดีนะครับนะทำให้เก็บเลเวลได้ดีมากนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวมันจะมีพวกหน้าพวกนี้อีกคือ เป็น quest อันนี้พวกพวกทำได้ครั้งเดียวนะครับมันจะมีของแจกไปเรื่อยๆมีของอย่างงู้นอย่างนี้ยาบวกเลือดขุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอภาษาไทยมาดูเอาแล้วกันนะประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าทำตามที่ผมบอกอย่างต่ำๆคุณก็จะได้เลเวลถึงประมาณสามสิบกว่าๆสามสิบสี่สิบนะ แล้ววิ่ง quest ไปเรื่อยๆวิ่ง quest สักสามสิบอ่ะ ถึง quest สักสามสิบกว่าๆก็ที่เหลืออยากเลิกทำ quest ก็ได้แล้วก็มาว่างฟาร์มอย่างเดียวก็ได้นะ แต่คือพยายามวิ่งให้ถึงสักสามสิบกว่าๆนะ มันจะได้มันแบบ ปลดนู่นมันจะมีนู่นนี่อ่ะนู่นนี่นั่นอ่ะนะมันประมาณถึงสามสิบอ่ะแบบที่เหลือมันจะแบบบางทีมันจะติดไปไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีเพื่อนก็เวลยาวก็ได้นะ เวลาจะไปลุยด่านอะไรก็หาคนได้มันไม่ยากหรอกนะเซิร์ฟไทย พอพิมพ์ภาษาไทยคุยกันก็มีคนช่วยเยอะแยะเชื่อผมคนดีๆมีเยอะครับ นะก็ประมาณนี้ ก็ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะอย่างแรกคือได้ใช้เหวินจีมาพยายามเซตเร็วแล้วเก็บเลเวลใช้เหวินจีช่วงประมาณหนึ่งสิบห้านะครับหนึ่งสิบห้าหนึ่งถึง ถ้าไม่มีถ้าไม่มีตังอะไรก็อยู่ถึงสักประมาณ เก็บยาวๆไปเลยก็ได้ยาวสามสิบใช้สามสิบก็ยังใช้ได้ใช้เหวินจีอ่ะจริงๆเพราะว่าพอวันที่สองอ่ะ พอวันที่สองอ่ะต่อให้คุณ เลยขอรับก่อน วันที่สองอ่ะต่อให้คุณแบบว่า ยังไงอ่ะ คือวันที่สองต่อให้คุณสมมติวันที่สองคุณยังไม่ได้ขุนใหม่ใช่ไหมคุณสายฟรีไม่เติมตังค์ไม่อะไรเลย คุณก็เออคุณก็ได้สร้อยมันมาคุณก็จุติมันก็ได้จุติเสร็จมันก็เก่งกว่าเดิม นะครับจุติเสร็จปุ๊บใช้เหวินจีก็เก่งกว่าเดิมคุณก็จะใช้เหวินจีไปก่อน ใช้ไปก่อนก็ได้ยาวๆสักสิบวันสิบห้าวันยี่สิบวันก็ เดี๋ยวก็ได้ขุนดีๆใช้เองแหละนะระหว่างนั้นก็เวลไปก่อนอะไรเงี้ยเวลคนเดียวไม่ไหวธนูไฟก็ลองไปหาประกาศหาที่ก็ได้คุณก็บอกไปว่าคุณเลเวลเท่านี้ เออ แล้วคุณเลเวลเท่านี้คุณ ผมผมอ่ะ เนี่ยเลเวลสามแปดครับ เลเวลสามแปดขุนสามขุนสามแปดด้วยกันอ่ะสมมติสามแปดเท่ากัน ความไวอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนที่เขาจะตี้คนที่เขาแบบนี่เขาก็จะแบบเออ ยิงแถวนั้นยิงอาจจะยิงไม่ตายยิงคนเดียวแล้วเขาก็จะมีคนรับคุณตี้อย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณแบบไปเจอคนแบบที่เขาแบบว่า อยากแบบว่าสายสายปาร์ตี้นะเขาก็จะมีอยู่แล้วนะ มีเยอะแยะนะครับบางทีก็ตะโกนหาคนช่วยฟาร์มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแบบด้วยความคุณนึกออกปะ คนทุกคนไม่ใช่เล่นจากคอมอ่ะมันมีเล่นจากมือถือ แล้วมือถืออ่ะแม้มันจะโคลนสองจอได้ก็จริงแต่คือ มันเกินไปบางคนเขาไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้น บางคนเขาจะเล่นแค่ ไอ ดี เดียว นะครับอาจจะมีเติมปาโต้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเล่นแค่ ไอ ดี เดียวบางทีเขาอาจจะยิงไม่ตายหรือขาด damage หรืออะไรเงี้ยมีปาร์ตี้มันก็โอเคอีกแบบหนึ่งมันก็ถือว่าดีนะครับสำหรับเพราะสายธนูไฟเนี่ย damage มันจะเบามันจะไม่เหมือนสายช่วงตีช่วงแรกที่เป็นแบบ สายอย่างที่ผมใช้กวนอูตะเกียโจมตี ต่อเนื่องนะที่ตะเกีย ไอ้ตีกระจายป่ะตีกระจายดิไม่โจมตีต่อเนื่องตีกระจายเออนั่นแหละ มันมันก็จะโอเคกว่าใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เวลไวกว่าแต่ว่ามันก็เสีย เอช พี มากคือถ้าคนไม่เติมตังค์อ่ะแม่งอยู่แม่งอยู่ยากมากเลยนะถ้าจะเล่นสายตีอ่ะผมบอกเลยจริงๆถ้าคุณไม่เติมตังค์นะปาโต้หมดนี่คือชิบหายแน่นอนผมพูดเลยถ้าคุณจะเล่นสายตีแล้วต้องการตีแบบสามตัวเนี่ยผมแนะนำเลยต้องมีปาโต้เยานะครับต้องมีจริงๆโอเควันนี้ผมก็มาอธิบายช่วงประมาณ เล่นวันแรกๆควรทำอะไรถ้าผมตกหล่นอะไรไปขอโทษด้วยเพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน นะวันนี้อาจจะคลิปยาวไปป่าวะยาว แมงไฟกิ๊กกว่าแล้ว <laughs> โอเค ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าไม่เข้าใจอะไรก็พิมพ์ถามมากันเดี๋ยวผม ถ้ารู้เดี๋ยวผมตอบให้โอเคครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ